เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Paper Mario Sticker Star นะครับผม ไปเราไปกันต่อไปเลยดีกว่า ไปเลยจ้า โย่ลุงโอกลับมาแล้ว ไปเราไปด่านที่4เท่าไหร่ต่อก็ไม่รู้ โอจำไม่ได้ ด่านที่4-2นะครับผม ไปเลยจ้า มา เราเข้าสู่ด่านที่4-2นะครับผม ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอเคไม่มีอะไร ดูสิว่าด่านนี้มันมีอะไรบ้าง โอ้นั่นเพนกวิน โอ้หลบหลบหลบ โอ้พื้นลื่นมากเลย โอ้มีเหรียญ โอ้ต้องรับเหรียญ โอ้รับรับรับ โอ้โห เฮ้ยนั่นเดี๋ยวนั่นของสามมิตินี่ เฮ้ยหลีกไป รับ โอ้เราได้ Circling Stone มาครับผม เย่ เราได้ของใหม่มาด้วย ใช้นี่ Hop Slipper อ๋อตรงนี้มีเลือดด้วยแฮะ บอกตั้ง30โอเค ไปไป โอ้หลีกไปนะโอ้โห มีการแปรแถวด้วย นี่ไม่คิดจะให้ Mario ผ่านทางได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้หลีกไป ไป ไปไปไป เอาเหรียญเอาเหรียญโอ้ไปช้ามากปุ๊บจุ๊บ เข้าไปได้แล้ว โอ้ยพื้นยังลื่นอยู่เลยแฮะ ไปข้างใน ข้างในมีสติกเกอร์ด้วย ต้องทำยังไงล่ะนี่ ฮึบโอเค ใช้นี่ hammer มานะครับผม เฮ้ยมันต้องทำไง อุ้ยโอ้ยโดนน้ำแข็ง นี่เปล่า นี่ไงลงไปได้นะครับผม นี่ค้อนค้อน โอ้ ใช้นี่ slab hammer มา เอาตรงนี้มีแค่นี้เลยใช่ไหม โอเค ไป ปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ โอ้ระวังลื่นระวังอ้อ โอ้เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบนี่แน่ บังอาจมาก โอ้มีสี่ตัวเอานี่ไปเลยละกัน อ้าวโอ้โห หมดกันโอ้ เอ้ย เฮ้ยป้องกันว้า10โอ้ เอาอะไรดี เอานี่ละกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ติดมือ3ตัว โอ้ย เราเหลืออะไรบ้างเอานี่มา Excellent โอเค เฮ้ยนี่ได้กลับคืนมาด้วย โอ้แถมได้เหรียญเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โอ้ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรละ ไปกันต่อ เฮ้ยไอ้ตรงนี้นี่แน่ ปาบ มา5ตัวเลยเหรอ โอ้โหจะมาอะไรกันเยอะขนาดนี้ เอาอะไรดี เอาโทรศัพท์ละกันเมื่อกี้เห็นโทรศัพท์อยู่ นี่เอาโทรศัพท์เลยนะครับผม โจมตีหมู่ด้วย มา โอ้โทรศัพท์ยี่ห้อ Mario ไป โอ้ซันโอ้โอ้โอ้ใครโทรมา อ๋อนี่ perfect ได้เงินเยอะสุดยอด โอเค ครับ เฮ้ยสติกเกอร์สติกเกอร์ เฮ้ยนี่แน่ เหยียบก่อน โอ้มาอีก4ตัวเลยเหรอ4ตัว เอาค้อนนี่ค้อน Excellent ปื๊บ โอ้ยตายไม่หมดอ่ะเกือบหมดแล้ว เฮ้ย เอานี่ไป ปึ๊บ นี่ โอเค เกือบ perfect แล้วนั้นเนี่ย เอ้ย เฮ้ยดึงยากมากอ่ะโอเค เฮ้ยเลือดเต็มด้วย เฮ้ยเหยียบ ฮ่าฮ่า โอ้โห มากันเยอะมากเลยเอานี่ลายจำแบบสีรุ้งไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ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 โอเค ไม่ได้น้อยจัง อ่ะนี่ปึ๊บ โอ้ของสีเงิน ฮึบฮึบ โดด กระโดดกระโดดแถวนี้มีอะไรเปล่า เฮ้ย ฮึบโอ้ยนี่ไงมีประตูด้วยนะครับผม นี่ประตู ฮึบ แปะปุ๊บ แปะปุ๊บ โอเคป่าเข้ากัน โอ้ อะไรอ่ะไดร์เป่าผมเหรอ วืบ คุณได้รับไดร์เป่าผมนะครับผมเป็นยี่ห้อ Mario ด้วยสุดยอดเลยจ้าบสุดๆมา โอ้ได้ไดร์เป่าผมมาด้วย ถึงโอจะไม่ค่อยมีผมก็เถอะเนาะ ไปปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรงั้นเราไปกันเลย เฮ้ย โอ้ยเพนกวินอีกแล้ว โอ้ โอ้เพนกวินอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่โอจะต้องหลบไปถึงเมื่อไหร่กัน โอ้ยข้างหน้านั่นมีบวก5ด้วย โอ้ โอ้โอ้ยทำไมมันโอ้โหทำไมมันตีโค้งมาเยอะขนาดนี้ ไปโยกปุ๊บ โอ้หัวใจหัวใจ โอ้ยตรงนั้นต้องบวก5ได้80แล้วนะ เออทำโอ้ยทำไมเลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยวมาซะเยอะเชียว เออโอ้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยหลีกไปหลีกไปหลีกไปเอาเอาเราทำไมเลี้ยวตามโอ้ ออกไป โอ้ เฮ้ยหวัดดีนี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> วิเลือดเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โห3ตัวเลยเหรอ ต้องใช้ซะหน่อยละ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหไม่ตรงเลย ใช้อะไรดีล่ะทีเนี้ย เอานี่ไปก่อนแล้วกัน เผื่อจะติดบ้างติดมือไหมสตันไหม โอ้2เฮ้ยมันยังไม่โจมตีเราแฮะ โอเค เอานี่ไป โป๊ก ตายไปแล้ว1เอานี่มา ปึ๊บ นี่เติบมันเติบมันเติบเติบ นั่นแหละ โอ้ป้องกันเอานี่น่าจะพอแล้วมั้ง ปึ๊บ โอเค อ๋อนี่ได้ลูกหิมะมาด้วย สโนว์บอล มาบวก5เย้หัวใจเราเพิ่มขึ้นอีกแล้วทุกคน โอ้เพิ่มเป็น80แล้วนะครับผม เย้ ว้าว รู้สึกอุ่นใจ อุ่นใจสุดๆเติมเลือดด้วย เติมเผื่อ ไอ้ มาทางนี้ โอ้ยเพนกวินอีกแล้วโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมา4ตัว โอ้มากันเยอะมาก ปั๊บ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  เฮ้ยหัวใจหัวใจ ได้ตั้ง30ปึ๊บ ได้รองเท้าเหล็กมา เฮ้ยโอ้ยโอ้ โดนแช่แข็งแล้ว นี่นะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอานี่ไป นี่ไปเลย นั่นแหละ ตายเรียบ นี่โอ้โหเงินเด้งรัวๆโอ้แถมยังได้อีกประมาณ 40-50 เลยแน่ เฮ้ยอ้าว มาอีก4ตัวงั้นเหรอ งั้นก็เอานี้ไปเลยแล้วกันจะตายเลยไหมอันนี้ไม่รู้ ปุ๊บ โอ้ตายด้วยสุดยอด ได้ perfect ไปอีกแล้ว นี่เหรียญก็เยอะด้วยนะครับผม สุดยอดจิม โอ้ข้างบนมีประตูด้วยแฮะ โอ้ยตรงนี้มงได้นี่แน่ ปึ๊บ โอ้มาอีก5ตัวเบาๆ5ตัว5ตัวนี้ใช้อะไรดี ไวโอลินไม่เอา ค้อนเหรออ่ะเราว่าเราต้องนี่สักหน่อยหมุนสปิน เอาสัก2ขึ้นไปโอ้ โอเค คิดว่าน่าจะต้องใช้ค้อนสัก2นะครับผม นี่อ่ะนี่เอาค้อนนี้น่าจะตายแล้วมั้ง นี่ต้องติดเดสเลนไปด้วยต้องอีกสักรอบนึง อ้าวโถกดพลาด เอ้ย โถเอ้ยไม่ perfect เลย เอานี่ ป๊บ เอายังไม่ตายอีก โอ้ มา โป๊ก เรียบร้อย โอเคปุ๊บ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 โอ้ได้รองเท้าได้รองเท้า โอ้ โอ้ได้สีรุ้ง ตรงนี้แปลว่าเราต้องหาทางขึ้นไปข้างบนนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ยหลีกไปหลีกไป โอ้ ใช้นี้เลยดีกว่าไหมนี่กระดองนี้เลยแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ กวาดเรียบ โอ้ เฮ้ย อย่ามาปาน้ำแข็งใส่ โอ้หลีกไป เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ แป๊บหนึ่งนะ จัดหน้ากระดาษแป๊บหนึ่ง ไหนลองดูสิ โอ้ แปะได้4 อันเลยเหรอ เฮ้ยเอาใบไม้ไปใช้เลยแล้วกันนะนี่ใบไม้ใบไม้ โอเค เอาอีก มีให้แปะตั้ง4อันนี่ ปึ๊บ เอาอะไรอีกดี น่าจะเอารองเท้า นี่ เอารองเท้านี้ โอ้ สีเขียวหมดเลยนะเนี่ย เอานี้ด้วย มา โอเค ครบ4แล้ว โอ้ สวยงาม เฮ้ย ทำไมได้นี้ โอ้ นี่ ปึ๊บ นี่ ได้3อย่างเลยนะครับผม สุดยอด มาอีก3อย่าง โอเค ครบ เฮ้ย ใกล้จบเกมแล้วเหรอ เร็วจัง โอ๊ย โอ๊ย โดนปลาอีกแล้ว นี่แน่ บังอาจมาก ตกโจดี โอ๊ย อ้าว เอ๊ะ ต้องใช้เงินซะหน่อย เห็ด เหรียญ 2เห็ด ใช้พาว1แล้วก็เอานี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย นี่ไง นี่ นี่ เฮ้ย มา มานะ นี่ ตืบมัน ตืบมัน อีกตัวหนึ่งเลือดเหลือ14แฮะ ใช้อันปกติก็น่าจะตายแล้วไหม โอ้ โดนต้อง22 เพราะว่าติดสตันด้วยนะครับผม โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือมีอะไรเปล่า ไม่มีเหรอ แป๊บนึงนะ นี่ไง โอ้ย อ๋อ นั่นไง ไปได้ ไปได้ อ๋อ ยังสูงนี่อีกเหรอ หมดละ ปึ๊บ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วปะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ จบแล้วใช่ไหม งั้นก็จบแล้วจ้า โอ้ โอ้ จบแล้วเหรอเนี่ย เร็วจุง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รับเหรียญ รับเหรียญ โอเค ครบแล้ว โอ้ เปิดด่านไหม ไปย้อนกลับ มาตรงนี้ เดี๋ยวเขาเบิก เราจะมาทำสติกเกอร์นะครับผม โอ้ สวัสดีจ้า มาทำสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์อันใหม่ มา ทำสติกเกอร์อันใหม่กัน ไปเลย โอเค ได้ของใหม่มาแล้วนะครับผม แล้วเราก็ไปแปะที่พิพิธภัณฑ์กันตาม step โอ้นั่นไง ช่องว่างมี1ช่อง โอเค นี่ชั้นนี้ทางซ้าย อ๋อ นี่อยู่นี่ อ๋อ มันเป็นอันเดียวกับโบลิ่งนั่นเหรอ เอาไว้ใช้กิ้งเหมือนกันนะครับผม มา ปุ๊บ โอ้ ติดได้เนียนทีเดียวเชียวเลยนะเนี่ย โอ้ สวยงามมาก ดูความเหลื่อมเงานั่นสิ มันช่างสวยงามจริงๆ เรารู้สึกว่าเราอยากทำไอเทมอย่างอื่นด้วยนะครับผม นี่เราเอาพัดไปหน่อยละกัน ซื้อพัดไปหน่อย มีอะไรน่าใช้อีกไหมนะ โทรศัพท์ใช้ไปแล้ว เอาอะไรดีล่ะเนี่ย อ๋อหมดแล้วเหรอ อ๋อ มันยังมีตรงที่เรายังไม่ได้ทำเป็นสติกเกอร์ด้วยนี่เนาะ ใช่ใช่ เดี๋ยวทำสติกเกอร์ก่อน เอาอะไรดี ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง โอ้โห มีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ เอาเลย อันนี้เอานี่ไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ โอเค เอาพัดมาก่อน เอาอะไรอีกดี พื้นที่จะเต็ม งั้นเอาแค่พัดอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับผม เอาล่ะครับ สำหรับ part นี้ผมขอจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ